สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็
เกินตัวนี่
มัดเหล็กกันนะคะ
สอนสอนดันเนี่ยเนาะ สอนทุกความดันมันเลยเนาะสอน
มันสิเกินนะนะพี่น้อง มันสิเกินแปดนาทีนะพี่น้องเนาะ
ไม่จัดรวดเลย
เกินไม่ไปขอหลายเทื่อ ค่ะ เออยายมอนเป็นนะ
มาเลยโอ้ย
คือคือคือยังตั้งคุณ ตอนเด็ด
เอา
ไหนจ้าอีหยังเนาะแม่หอยนะ
อันนี้ มาแล้วมาแล้วพ่อใหญ่มาแล้วโอ้
ได้
รถจะเสียนี่ซ่อมรถมาแต่แล้ว เออ
ทางออกดีขนาดเนาะ
อันนี้
เอาหอยเพิ่นในอันในมือนั่น เอาหอยเพิ่นซื้อมาฝากเจ้า
อันบ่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 ซื้อได้ป้าแตนมาฝาก ใช่ไหม
เอาป้าแตนมาบอก
โอ้ยมาแล้วเนาะ
คุณบอกหูเมืองป้าแตนมาเนี่ย
เพิ่นบอกว่าจังไดเพิ่นว่าฮักนะ คนนี้บอก
ได้มาครับ
กันใช่ไหมครับ
ยาวพูด
รักกันแม่นะ หักมาโต
เป็นยังอยู่
ตรงลงตึงตึงตรงลงนะโตตลงตลงโตตลงเอามันไปมัดได้ไหม ได้ เอามาเขียนได้ไหม มัดทีละเส้นนี่ยาย มัดสองเส้นเอาดีเดี๋ยวมุ้งลวดไม่พอ มัดอีกสองใช้เส้นเดียวครับ ได้ยินบ่หูน่ะ ยังไป เอาฟังเก็บคุณภาพ
ไอ้ตัวเยอะมันต้องหักกันดอก
ดึงดอก เยอะดึงดอก
ลาแม่กิเลนเองนะ อะไรอ่ะไม่เป็นโลแต่ เรื่องเรื่อง
อ่า
เอาตัวซอสดีเลย ซอสดีเด้อรวมมาในซอสดีเลย ว่ามันก็มีอยู่เนี่ย ก็ถึงก็ย่ายนะ ถ้าเป็นนี่บ่ย่าย ม้วนอมลอมอมลอมอยู่ย่ายเอ้ย
จะลองผมล็อก
ผมใส่ย่ายสิผมเป็นละย่ายเอ้ย โอ้ยย่ายเอ้ย
มาดาเคยจะเดินแบบ
โอ้ยม้วนลมอมอยู่ย่ายเอ้ย
จะให้อย่าให้มัน
เอ้ยพอยาเฮ็ดกับยายเฮ็ดกับยายเอ้ย
ยายทำ
ยายเอ้ยเฮ็ดม้วนละม่อมม้วนละม่อมอยู่แล้วบ่เป็นอย่างไรยายเอ้ย
เนี่ย
เบื่อจนชุดเบื่อหน้าเลยยายเอ้ยม้วนแล้วม้วนอีกม้วนละม่อมอยู่เลยยายเอ้ยเป็นอย่างยายเอ้ย
เป็นแนวไหน
โอ้ลุงพันไม่ได้สักอันเลยได้จะพูด
โอ้ยมันผิดละยายเอ้ยยายเอ้ย ผิดคนอยู่โอ้โหยายเอ้ย ยายเอ้ย เอ้ย เอ้ยบอกมือยายเอ้ย เอาลงไปยายเอ้ย เอาที่ใจยายหลดเอาลดตามใจเลยยายเอ้ย
ไม่
มันด้วย
เย็น
ข้างล่างก็ทำแบบเดียวกัน
พามาไม่ใช่เหรอ
ว่าเป็นยังไง
เหรอ
โอ้ยมันคิดได้ยังไงยายเอ้ย
เป็นยังไงยาย
บอกมันตื่นทีเดียวละ
มีเยอะว้าว
เอ้ยได้ตั้งสามอันเลยยายเอ้ยอันที่สี่มันพิษเลยยายเอ้ยยายเอ้ย เอ้ย หมาเลยหมาเอ้ยจะไม่หนุ่มกับกล้องหอยายเอ้ยโอ้ยคุณรอบรอบยายเอ้ย ปวดไป เนาะ ไอ้ตุ๊กตา วันรอบรอบ เอ้ยได้หลายอันยายเอ้ยยาย หมดถึงว่ะยาบ้านที่เว้ย เอ้ยยายเอ้ย พอแล้วพอยายเอ้ยยายเอ้ย
อันนี้ก็ถือกันนะ
อ่าน
ยังนี่ยังนี่ ยังนี่ยาย
มาข้างล่างไป ข้างขวางทาง
ว่าผู้ใดมาตัวนี้ ได้
เดี๋ยวสมอนนั่นแหละตรงนั้น
แล้วเลย
ผิดผิดแล้วยายสมอน
มาดูมาดูมาดู เป็นยังไงดูนะครับคนงานของใจสมองว่า จะให้ยายเขานั่งดูดีกว่าไหม เดี๋ยวเลย
โอ้ยบอกพ่อพ่อยากระยายายเอ้ยยายเอ้ย บอกเราบอกพี่เลยหูนะ บอกว่ายาพ่อยาเฮ็ดกระยาด้วยยายเอ้ยยายเอ้ยอยู่ มองเก๊กอยู่
มาหักคออีกแล้ว หักคอลุงก่อน
โอ้ยถ้ามัดคานนี่แล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย คือละโมนเนาะมัดคานแล้วนี่ คือละโก่งโค้งงงอยู่เนาะ ผู้เหยียบลงไปผู้เหยียบก็ได้ บ่ได้เบิ่งละยังสั่นยังยาวฮะ
เห็นเมื่อกี้มาให้กำลังใจลุงนะคะ
ของกูขึ้นเหยียบอย่างเดียว
บังพี่เฟื่อง
อันนี้ก็จักเด้งหน้าเด้งหลังจักสั่นจักยาว
บ่นใคร
หาแนวส่วนขึ้นนี้เห็นว่าก็ได้เลยเล็กมันละสั่นละยาวบ่ทู่ได้อยู่ละ นี่หาแนวมาคัดแนวตัวหน้าเจ้านี่เมฆเลย นี่แล้วหาแนวมาคัดแบบนี้แล้ว เออพยายามนะข้ามมาทุกเตะเสแล้วเฮ้ย คือคนหามงานนี่แหละงานเตะเสแล้ว
พี่เฟื่องไปดูนิกกี้
ไปบ้านนอกก็หามงานนะเดี๋ยวเจ้าเฮ็ดดีๆได้
ให้กำลังใจลุง
อาจจะห้องใต้แม่ห้องคานเทิงแม่เฮ้ย ค่อยมาพาเสียบเทิงนี่
เอา ทีมอันนี้ก็ใส่ตัวนี้
ยกขึ้น
โอ้ยบ่มื่นตาบ่นี่พาเฮ็ดอยู่นี่นะ
ยกขึ้นสูงๆเออ
นิกกี้นะคะมาให้กำลังใจลุงพลนะคะเอฟ
เออก็ให้มันซื่อคงงงนะแม่เฮ้ยเอาใจยังจับออกใช่ไหม
ซี
นี่ ระดับนี่เห็นไหมเนี่ยคานมันอยู่เนี่ย โอ้ยประเทศไทยเอ้ย
น่าลุงลุงพันไปนอนไปแล้วยังไม่ทันเสร็จเลย จะไปหาครีมครีมมันไม่มี จะไปหาครีมอีกอะ ให้คนหนุ่มคนนี้เขาท ก็นั่นนั่นนั่น
โอ้ผมเริ่มปวดหลังแล้วผมแก่แล้ว
เออ
ปวดหลังแล้ว
นั่นลวด
นี่นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลอย่าลืมนะคะ
ผู้ใดบ่เฮ็ดหามากี่ใส่เด้อ
ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ สวัสดีนะคะ